สวัสดีครับอยู่กับช่องแสงทองไลฟ์ซาวด์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดตะโกตำบลหนองสโหนอำเภอรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะเป็นงานวางศิลาฤกษ์นะครับนี่โบสถ์ครับ โบสถ์อยู่ในสระน้ำเขาเรียกโบสถ์อะไรโบสถ์ลอยน้ำเนาะ นี่ไฟครับด่านไฟ ติดเยอะครับ แต่ นี่ครับ พี่น้องครับมาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเยอะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ บางคลิปก็อาจจะมีสาระบางไม่มีสาระบ้างอย่าว่ากันเด้อ ดูเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเนาะมีอะไรก็อย่ารามากัน นี่ไฟครับเครื่องปั่นจะเป็น เดนโย150 LS โอ้เป็น6ล้อ เครื่องเสียงยังไม่มาติดตั้งเลย
ตรงนู้น ไม่ เคยเห็น
นี่เครื่องปั่น นะพาเดินดูอ้อม นี่ครับ
ตรงนั้นมันมีแพ
ติดในงาน เราแต่เครื่องเสียงครับพี่น้อง ยังไม่รู้เลยเป็นเจ้าไหนมาลง จะอยู่ในตำบล ที่ผมอยู่แหละครับนี่
คือปีนแบบนี้
จัดงานยิ่งใหญ่เลยครับ
เป็นขาไม่ใช่
ไฟติดหลายจุดแล้ว นี่ครับมองเห็นไหมครับนี่
ไม่เห็น
โอ้ติดไฟเยอะอยู่ครับ สถานที่ก็อาจจะแคบหน่อยเนาะ ข้างนู้นอีกครับมีแต่ไฟปาล์มเนาะ ไฟนี่ก็จะเป็นรูปปลาครับนี่ เดินดูงานก่อน <laughs> เขาเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหม ครับ อันนี้เขากำลังลงไฟครับตอนนั้นนี่เป็นไฟ เล็กน้อยครับนี่ยินดีต้อนรับ วัดโคกตะโก ส่วนหนึ่งก็จะเป็นรถ ทีมงานไฟเห็นติดหน้ารถว่า อะไรเนาะสตาร์กรุ๊ปหรือว่าสตาร์กรุ๊ปแหละครับ เป็นสตาร์กรุ๊ป ติดอยู่หน้ารถ หล่อ นะครับไฟ เครื่องเสียงยังไม่ลงเลยครับ นี่ครับ พี่น้องก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเยอะๆเด้อพี่น้อง อ๋อ หจก.สตาร์กรุ๊ปไลท์แอนด์ซาวด์ เป็นคนลงไฟ ติดเยอะครับ นะทางด้านเครื่องเสียงเราค่อยลุ้นกันว่าจะเป็นของใครนะครับเนาะผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ ติดเยอะไป ตามถนนก็มีครับติดเยอะ พาออกมาหน้าถนนครับ ไฟครับติดตามถนนครับ โอ้หลายต้นแบบนี้ เต็มเลย ฝั่งนู้นนี้ครับนะ ครับนี่ ทางด้านเครื่องเสียงก็จะเป็นของน้องบานตะโกครับ ครับเป็น PN ของน้องบอมครับตู้เบสนี่ น้องมันว่าจะขายครับนี่ เป็น PN ครับ แรงปั๊ม4 ใบตู้เปล่าครับ ดูสียังไม่ถลอกเลยครับ <laughs> นั่นจะเขาจะขายอยู่4 ใบเลยครับ 10,000 ตู้เปล่า ไอ้เสียงกลางนี่ก็จะเป็น15 นิ้วครับนี่เป็นดอกนีโอครับ เบส อันนี้ก็จะเป็นตู้หนาเปิดครับ ก็ เวลาเปิดอาจจะเฟดกันหน่อยนะครับเนาะ มาดูน้องเช็คไมค์ก่อน ใช้ไม้ลอยกี่ตัวนี่
ไม่ลอย สองเครื่องสี่ตัว
4 ตัว ไมโครเทคอันนี้ซื้อมาใหม่เลยนี่
ซื้อมาใหม่เลยครับ
ซื้อกันไหน
ซื้อก็อาทร
เท่าไรตอนนี้ราคา
ตอนนั้นเอามา17,900ตัวนี้
อ๋อ
เอามาเอาตัวเก่าไป turn เอาไอ้ NPE อ่ะ 2,200อ่ะตัวนี้ก็ turn มาไอ้นี่สี่ตัว2,200สี่ตัวไป turn มา หาคน
ไม่มีใครเช็คไม้นู่นถือไม้ไปนู่นแล้วนู่น
ถึงบาท
เขาเช็คไม้ก่อน
ผ่านเหลือ2 ขีด
<laughs> ไปไกลเดี๋ยวเหลือ2 ขีดนี่ฐาน
ครับ
เอาเราชุดนี้ครับเบสเลยไม่ได้ใช่ไหม4 ใบนี่เอาแค่ PN ใช่2 channel
ครับผม
เอากลางใช่ฝั่งนี้อีก
ครับ แล้วก็อันนี้ก็ขับกลาง
ไอ
ไมโครเทค
ไมโครเทคขับกลางหมดเลย
เสียงมันดี
ตัวนี้
Test test test.
อันนี้ก็ขับเบส
โลโล test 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 โอเค very good.
โอ้ฝรั่งมาพูดไม่นี่
เปิดแล้ว
Test โล test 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 test.
ครับได้ไกลคือกันแน่นอน
น่าจะไกล ครับ
นี่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โลโล test
อันนั้นที่ว่า
one one.
จะขายตู้เปล่าเท่าไหร่นะ4 ใบ
หมื่นพันครับ
10,000 เฉพาะตู้เปล่า เปิดกี่งานแล้วยังตู้ใหม่เอี่ยมอยู่เลยเนาะ
ได้ไม่กี่งานเนี่ย3-4 งาน
<laughs> เอาแต่เสียงกลางนี่15 นิ้วใช่ไหมตัวบนนะ
ครับเสียงกลาง15 นิ้วพีนิโอ
เออ
ของพี
ไม่ขาดหมด ไอ้ตู้ RCF นี่เป็นดอกอะไรนี่ตัวนี้
ตู้อาซีฟ ได้มาจากเสียเหรียญเป็นคนใช้ แต่ใส่ดอง NPE JB 1800
ขาย
ตู้ PN ก็ใส่ดอกแฟนเจอ1,200
นี่ครับตู้ ใครสนใจนี่ สนใจ 10,000 4 ใบ ยังแต่ไม่อยู่เลยนี่ ยังไม่มีรอยขูดรอยเห็นเลยเว้ย <laughs> ยังไม่มีรอยขูดเลย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดแหละเนาะ
ตัวใหม่ล่าสุดครับเพิ่งซื้อปีที่แล้ว มีรอยถลอกให้เนี่ย
<laughs> มันซื้อมือหนึ่งเลยแต่ซื้อราคานี่ มันได้ของมือหนึ่งนะมือสองแต่เหมือนมือหนึ่งอะไรเนาะ
ตอนนั้นช่วงมันราคามันขึ้น4,000ไป4,000
แต่งปั๊มสภาพมือหนึ่งแหละตู้มือสองตัวนี้
เอาไว้จนคุณก็
<laughs> เกาย้อนฝุ่นเลยนี่มาได้เกาไปเลยเพิ่งจะซื้อเราก็เห็นเพิ่งจะซื้อเอง นักไหมดอก15 นิ้วนี่เสียงกลางนี่
ก็ไม่น่าเลยครับเป็นดอกนีโอ
อ๋อตู้ละสองเลยนี่
ครับตัวสอง
แหลมตัวเดียว
แหลมตู้ละใบ
ไอ้ตู้ละดอก
แหลมตู้ละดอก เป็น750
750หมดเลย นี่ครับ ของน้องเขา เวลาเปิดมันกับเฟดกันเองเนาะกลับทำยากเนาะ
ครับทำยาก คอร์สดิจิตอล
ครับ
เราเป็นคอร์สธรรมดา
อ่ะอันนั้นมีดอก SA ด้วย SA 2 ดอกนี่กลางนะ
เอออีกอันหนึ่งเป็น BM 300ไปหา BM 300อีกดอกหนึ่งมันไม่มีมีแค่ดอกเดียว
อ๋อ ทำเองนี่
ตามตลาดทำเอง
อ๋อปากนี่ทำเองหรือว่าเขาหล่อมาให้หรือสื่อ
อารมณ์ รอมาให้ใบ700รวมส่ง
อ๋อ
ของ ปัญจผมเหรอ
ครับ ประมาณนี้แหละครับเอ้ามีไดปั่นด้วย
เอาเครื่องปั่น
เอาของปั่นนี่ ไทรโลตัวนี้
7 โลครึ่ง
อ๋อ เอาไว้สำรองเวลาไฟดับนี่
เข้ามาให้เอามา standby กันเลย
กี่กิโลตัวนี้
7.5ไฟ3เฟส
อ๋อ
380 โวลต์
ซื้อนานยังตัวนี้
เกือบ4 ปีแล้ว หนูกัดเนี่ยเจาะจนหนูกัด
มันเป็นเบนซินหรือดีเซลตัวนี้
หนูขึ้น ดีเซลครับ
โอ้ประหยัดอยู่เด้ คิดว่าแต่เบนซิน
ดีเซล
เติมน้ำมันไปเต็มถังแล้วนี่
ครึ่งถัง <laughs> ประหยัด
ประมาณนี้แหละครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลยครับ ใครสนใจนะครับเตอร์ตู้ PN นี่น้องขายครับแต่สภาพนี่เหมือนของมือหนึ่งเลยครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่เด้อแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ